ดู คนเฝ้ากินไอติม กับ
รุ่นเดียวกันกับน้องพจน์นะ
ประจำวัน ไอติมไอติมมาเด้อสวัสดีค่ะ มามามาเล่นกับน้องหมาอีกสักคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ
ไม่มาอยู่บ้านอยู่บ้านกับแม่แล้วบอก มาอยู่ปีใหม่
จำได้อยู่สมอ
จำได้ยังจำได้
รอเวลาเขาดาวกัน
เขาเบิ่งเอาซะแหละทีมซื้อมันก็สิโยนให้อยู่
ตะกี้
ไอติม
ตะตะตะกี้เธอมีผู้บ่าวในโรงเรียนเนาะ
อุ้ยแบบเป็นไร
ไอติม มาขาย รอกินไอติม
ย้ายออกไปเบิ่งไหม
บอ
จะเอาอันไหน
ยายบ่รู้จักของดีมีประโยชน์แบบนี้ยายบ่รู้จักเอาหยังมันมาโลด
บอแล้วเนาะส่งของสิกินหยัง
เอาจะไปรู้เหรอว่ามันมีอะไรให้กินบ้าง
เอาอะไรน้องเลือกเลยเพราะล่ะ ไปไปเรียนที่ไสแล้วเดี๋ยวนี้ เรียนอยู่เทคนิคอยู่บ่
อีไม่คุยเหรอ
รออยู่
อะไร
ยายไม่รู้ว่ามีอะไรเขาเรียกไอติมบ่บ่หรือไอติมหยังนี่
อะไรติมเนสเล่
เนสเล่โอ
ยาย้จะกินอะไรรสอะไร
รสทุเรียนก็ได้มีไหม
โอ้รถทุเรียนมามีดอกมีแต่รถผลไม้
ผลไม้กับผลไม้กับทุเรียนกับผลไม้ตัว
มีแต่แบบม่วง
เนื้อบักม่วงกับบักนาวไอ้ผลไม้รวม
โอ้ยังก็ได้ที่มันแซ่บอร่อยก็ซอยลงซอยลง
ก็อร่อยอยู่แต่ว่ามันจะออกเปรี้ยวนิดนึงอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
มีข้าวเหนียวบกม่วง
เออเอาข้าวเหนียวมะม่วง
มีโอริโอมีคิทแคท
โอ้โอ้มีคิดแคทด้วย โอ้ยกินลูกสาวมี มีไอติมคิดแคทด้วย โอริโอ มี
ได้แล้วบ่
มีสองเล่ไหม มีพลอยสตอรี่ไหม
ไอ้ปืนที่โดน ไอ้กับน้อง
มีไมสตอรี่ไหม แล้วก็พัทรสอนสตอรี่มีไหมรสชาติแบบนี้เอามาขายหน่อย
หนูไปหนูไปเห็นงานอยู่ไสนี่หรือว่าเรียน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 อยู่บ่
ดุษณีสภา ชาแนลจะพากินไอติมหลายๆรสค่ะวันนี้ โอ้ยทำไมเงาดำจัง เอ้า ดำก็ช่างมันเถอะเนาะเราก็ดูอ่าตรงนี้
แม่นเหลือแล้วลูกหล่ะ แนวอื่นหมดแล้วหมดแล้วหมดทุกอย่างแล้ว
เราก็ดู ฟังเสียงเอานะคะ มี
มันอยู่ช่วงปีใหม่
ไอไอติม เย็นเย็นรส รสคิดแคท
เดือนนั่นแหละเพราะว่าตัวนี้มันมีคนเอาอยู่
รสสองเล่มีไหมเอ่ย รสหญิงใหญ่สตอรี่มีไหมจีชาแนลมีไหม ถ้ามีก็เอามาทุกรสเลยนะ
ไม่จะทำว่า
มีอย่างอีกแซ่บพิเศษพิเศษพ่อค่ะ
โอริ โอ
รสผลไม้รวมดูสิเขาบอกว่ารสชาติคิดแคท
ไปแล้วเรือเรือเลยแบบเนี้ย บ่มีหมด หมดเลยครับ
อันนี้รสหยังนี่
ข้าวเหนียวบกม่วง
อันนี้เอาใส่ละรสคิดแคท
เอาอีกน้ำอยู่บ่
บอ
ไม่
ไปเลยเข้าไปกินเลยเข้าไปกินเลย
ไหนบอกว่าคิดแคทยายก็อยากจะกินคิดแคท กินข้าวเหนียวรสมะม่วงอ้าวนึกว่ามีข้าวเหนียวมะม่วงที่ไหนได้เป็นไอติมหรอกเหรอ
โอ้ยยายดีกัน
<laughs> ดูน่ารักไหม
แล้ว
รสชาติข้าวเหนียวมะม่วงโอ้ยเงิดหลาย
แล้วแล้วเรียกแล้ว
เงิดผู้เฒ่าบ่ทันสมัยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เนี่ย <laughs> ใครจะไปรู้ใช่ไหมนึกว่ามันบอกว่ามีรสคิดแคทด้วย
ไป
ไอ้เราก็นึกว่าจะเอาคิดแคทมาให้ที่ไหนได้เอารสมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนมา
ช็อกโกแลตต้องการช็อกโกแลตตัวนี้
ข้าวเหนียวมะม่วงมาให้อ่ะไป พวงเงินก็เลาะจัง
ก็นี่เห็นนุกก่อนอยู่
ทุกมือนี่ยังมีแฟนอยู่บ่
อืม
ไม่มีแล้วจบแล้ว
ดูเขาเถียงกันอยู่ คนซื้อกับคนขายดู เถียงกัน อืม กินไปหน่อยนึงนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ